สบายดีตอนเช้าครับพี่น้องมือนี้กับ อี พี นี่อยู่ที่นะครับพระธาตุยาคูครับ อยู่ที่พระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องอำเภอกมลาไสยครับ กับบรรยากาศมองนี่ โอ้น่านะมีความรู้สึกว่า อิ่มอกอิ่มใจไปด้วยถ้ำนะครับ อิ่มอกอิ่มใจไปด้วย ความเป็นธรรมชาติแหละกะ สายลมแสงแดดมือนี้ลมพัดโจยโจยลมพัดดีดีครับพี่น้อง เดี๋ยวด้วยครับก่อนอื่นกสิพามา ขอพรองค์ พระธาตุยาคูนะครับ นะครับ คำบูชาเพิ่งกระตั้งนะโมสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา เตชะวันตาธรรมบูชาเตชะวันตาสังฆบูชาเตชะวันตายาติ มังคะเม ลาตาชานิโมสัพพัทธานิโยสัพพโสถีพระวันตุเมครับ นี่ก็คือ คำไหว้ องค์พระธาตุยาคูนะครับที่ กาฬสินธุ์นะครับ ที่ก็ประดับประดาไปด้วยตุงใยแมงมุมนะครับเนี่ยสวยสวย สวยงามครับ กับบรรยากาศหญ้าเขียวๆครับพี่น้องหญ้าเขียวๆแล้วก็ บรรยากาศของต้นไม้เขียวๆนะครับถ่ายไปมุมใดนะครับก็สวยงามทุกมุมครับ สวยงามทุกมุมมองครับอยู่ที่นี่นะครับ นอกจากสิมีองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้ว นะครับก็ยังมี นะครับเป็นโซนให้ ไปท่องเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิงว่าอยู่หม่องนั่น เพิ่นมีอหย่างมา จำหน่ายมาขายเป็นของฝากของตอนครับ สาธุขอให้องค์พระธาตุคุ้มครองปกปักรักษา ลูกและก็ครอบครัวขอให้มีความสุข ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ สุขภาพเงินนะครับขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง สาธุครับ นี่ครับพี่น้อง พอดียางผ่านมานะครับเห็นประวัติพระธาตุยาคูนะครับตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อนบอกว่าจังซี่ครับ ประวัติพระธาตุยาคูนี่จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่าสร้างในสมัย ทวารวดีครับเป็นวัดสำคัญในเมืองฟ้าแดดสงยางตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองสมัยอยุธยาพบการบูรณะเป็นเจดีย์ ผังแปดเหลี่ยมและหลังจากพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าได้ต่อเติมส่วนยอดเจดีย์ให้สูงขึ้นโดยมีช่างชาวยวนคำว่ายาคูหรือยาคูนะครับเป็นคำพื้นถิ่นอีสานเรียก ที่ใช้เรียกพระเถระที่มีจริยวัตรงดงามน่านับถือดังนั้นนะครับพระธาตุยาคูจึงอาจจะเป็นเจดีย์ที่ บรรจุอัฐิพระเถระรูปสำคัญนะครับลักษณะสถาปัตยกรรมนะครับก็สิเป็น เจดีย์ทรงบัวแดงแปดเหลี่ยมนะครับ นะครับ ก่อสร้างนะครับด้วยก่ออิฐ ก่อสร้างแบบก่ออิฐ ไม่สอปูนนะครับ มีส่วนฐานตอนล่างย่อมุม ไม้ยี่สิบถัดขึ้นไปเป็น ฐานเฉียงเรียงลดหลั่นห้าชั้นนะครับ นี่นะครับย่อๆนะครับของพระธาตุยาคูนะครับ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดพระธาตุยาคูในราชกิจจานุเบกษาวันที่สามมกราคมนะครับ สองสี่แปดศูนย์นะครับแล้วก็กำหนดเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนื้อที่ หกไร่สองงานนะครับอยู่หม่องนี้อยู่หม่องพระธาตุยาคูนะครับ นะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมนะครับกับ อี พี นี้พระธาตุยาคูที่กาฬสินธุ์นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเมื่อมาถึงเมืองฝ่าแดดทรงย่างพระธาตุยาคูครับ หมองนี่ก็สิเป็นมองบูชา ขันหมากเบงแม่นบ่ครับ
จ้า
ขันหมากเบงน้อยเนาะ
จ้า
นี่ครับบูชาขันหมากเบงแล้วก็ สังเกตก็คือดอกไม้ก็สิเป็นดอก
ดาวเรืองรุ่งเรืองจ้าจ้า
ดาวเรืองนะครับ รุ่งเรืองเนาะค รับ รุ่งเรืองดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็มี เอ่อ
หนังสือประวัติ
ธูปเทียนเนาะอันนี้ก็คือประวัติเดี๋ยวจะขอเพิ่นไปนะครับ ธูปเทียนธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะพี่น้องเนาะ ครับนี่แหละคือบรรยากาศของพระธาตุยาคูมือนี้นะครับ
เอาแล้วลูกเด้ออยากไปเรียนหรือไปหยัง
อ่าครับ เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งว่าทางในผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดหยังครับพี่น้อง นี่ล่ะ เฮ็ดโดย อู้นี่ครับนี่ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วมาฮอดมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด ขันหมากเบงบายสี บ่ได้ง่ายๆเด้เนาะอีเมะเนาะ แม่เฒ่าเนาะ บ่ได้ง่ายๆเด้เพื่อสิได้ขันหมากเบงอันนึงนะครับ ปาดนะครับ โอ้ โอ้ นะครับ นี่ละ ต้องประดิษฐ์ประดอยนะครับ อันนี้เขาเอื้นว่าอีหยังกับอีแม่
อันเฮ็ดทุ่งใหญ่ค่ะ
ทุ่งใหญ่แมงมุมบ่
ค่ะ
โอ้
ทุ่งใหญ่แมงมุม
อันนี้เอื้นบ้านน้องแปนบ่ครับ
เอิ้นบ้านเสมาค่ะ
บ้านสีมา บ้านสีมาเนาะหม่องนี้พี่น้อง
ค่ะ
นี่ครับ ตำบลหนองแปนเนาะครับเนาะ
ค่ะตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬ
อืม อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหมู่บ้านจำลองบ่ครับ
ค่ะหมู่บ้านจำลอง
โอ้
อำเภอละหลัง
อำเภอละหลังเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ตุง ใยแมงมุมเนาะครับเนาะ ประดิษฐ์ประดอยโดย นะครับภูมิปัญญาของพี่น้องชาวกมลาไสยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับคือ ความหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมหรือว่าวิวัฒนาการแห่งศิลปวัฒนธรรมนะครับ มื้อนี้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม อี พี นี้ครับ พระธาตุยาคูครับ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองชาวกมลาไสย พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาว กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพายางมาเบิ่งอันนี้ครับคือหลายแถะมีหยังเนาะ
เสี่ยงเมียงคือบ่ขึ้นมาเสี่ยงเมียง
โอ้อยู่หมองนี่เพิ่งสิจำลองบ้านทั้งสิบแปดหลังนะครับจำลองบ้านสิบแปดหลังแล้วก็สิบแปดอำเภอ ทุงเล็กยี่สิบบาทครับนี่นะครับ นะครับ หนึ่งร้อยบาทป่ะครับ <laughs> ทุงใหญ่ร้อยบาททุงเล็กยี่สิบนะครับ โอ้งามอีหลีครับ ละล้านตาตะการตานะครับได้มาตอนนั้นได้มา ได้มางานทะเลทุ่งอยู่ปีก่อนๆอันนี้ห้วยเมฆเนาะอันนี้ห้วยเมฆ ห้วยเมฆห้วยเมฆอันนี้บ้านห้วยเมฆ ห้วยเมฆอันนี้ไซเนาะอันนี้ ดอนจานอันนี้ดอนจาน ดอนจานพี่น้องเนี่ยตุงทะเลตุง โอ้ ตุงใยแมงมุมเนาะ ตุงทุงเนาะ ทุงใยแมงมุม อันนี้อำเภออย่างไรครับบ้าน อำเภอดอนจาน นี่ดอนจาน ท่าคันโท อำเภอใหม่เมืองท่าคันโทครับพี่น้องเนี่ยครับสุดแสนจะโก สาวน้องกรุงศรีตาหวาน ห้วยเมฆนามนสุดทนสุดทาน คำห่วงนงคานตาหวานไม่เบานี่ครับ มีทุกอำเภอพี่น้อง นี่แหละครับ พามาเที่ยวกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์นะครับที่น้ำดำ เมืองน้ำดำครับ
จังหวัดสนามดำ
ไม่มันอุดมสมบูรณ์กันเลยน้ำดำนะ <laughs> นี่แหละครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับที่ให้เกียรติรับชมครับ วัดพระธาตุยาคูกาฬสินธุ์วันนี้ครับ กับบรรยากาศของพระธาตุยาคูบรรยากาศวิถีชาวบ้านและก็บรรยากาศของ ทุ่งใยแมงมุมครับพี่น้อง และก็บ้านจำลองทั้งสิบแปดหลังครับ ก็ถือว่าเป็นหมองเที่ยวถือว่าเป็นหมอง พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อ สาธุ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
<laughs>
จ้าร้อยเดียวค่ะแมนค่ะ
นี่
ร้อยเดียวคือกันค่ะ
เอานี่ครับเอาเอาสองเอาสองอันเนี่ย